สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับสองเราเล่าเรื่องนะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้เจ้า iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด สักพักหนึ่งนะครับผม มีหลายๆคนถามผมมาว่าเจ้าตัว iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเนี้ย มันสามารถใช้เชื่อมต่อแล้วก็โอนข้อมูลเนี่ย ได้กับ อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจของทุกคน ด้วยการพาทุกคนมาลองเชื่อมต่อดูว่าอุปกรณ์อะไรบ้างที่สามารถ เชื่อมต่อกับเจ้า iPad Pro ตัวนี้นะครับผม ซึ่งตัวช่วยของผมในวันนี้ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้ครับ มันคือ USB OTG ครับผม หรือที่บางคนเขาเรียกกันว่า USB on the go ครับผม นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน on the go แบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันสามารถเชื่อมต่อ กับอุปกรณ์หลายๆอย่าง อย่างที่เขาโม้กันหรือเปล่า มันเชื่อมต่อได้ ดีแค่ไหน โอเค ตามผมไปเลยครับ ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้จะเห็นว่าอุปกรณ์ที่ผมวางอยู่บนโต๊ะเนี่ย มีค่อนข้างหลากหลายมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับผม เอ เอส ดี Card ครับ หรือว่าจะเป็นเจ้าตัว Hard Disk นะครับผม Hard Disk ที่ผมใช้ก็ประมาณหนึ่งเทราไบต์นะครับ หนึ่งเทราไบต์จะสามารถต่อเข้ากับ iPad Pro ได้ไหม หรือว่าจะเป็น กล้องที่ผมใช้ประจำนะครับ ดี เอส แอล อาร์ ครับผม การถ่ายโอนข้อมูลจาก ดี เอส แอล อาร์ เข้ามากับตัว iPad สามารถทำได้ไหม นะครับ คีย์บอร์ด หรือว่าเมาส์เองก็เถอะ เราสามารถต่อได้หรือเปล่า ผ่านเพียงเจ้าตัวเล็กๆนี้นะครับ USB OTG ครับ อุปกรณ์ตัวแรกที่ผมจะถ่ายโอนข้อมูลแล้วก็จะเชื่อมต่อเข้าไปกับตัว iPad นะครับ นี่เลยครับ iPhone เจ็ด Plus เรามาดูกันว่า iOS เหมือนกันมันจะสามารถเชื่อมต่อได้หรือเปล่านะครับ ก็คือผมจะใช้ตัวนี้ครับ สาย ข้อมูลธรรมดาครับ ต่อเข้าไปแบบนี้ อีกสายด้านหนึ่งก็จะเชื่อมเข้าไปกับ iPad แบบนี้ครับ เรามาดูกันว่า มันสามารถเชื่อมต่อได้ไหมนะ มันต้องให้ เชื่อถือก่อนนะครับ เหมือนเราต่อเข้าไปกับคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวดูว่าเชื่อถือแล้วมันจะได้ไหมนะครับ ใส่รหัสผ่าน โอเค ผมใส่รหัสผ่านแล้วนะครับ ดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ข้อมูลมาไหม มาดูที่รูปภาพครับ สิ่งที่ปรากฏก็คือนี่ครับ อุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่อเข้ามา อันนี้ก็คืออุปกรณ์ของผมตั้งชื่อไว้ตามนี้ครับ เข้าไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเชื่อมต่อได้ครับ มันสามารถมองเห็นรูปภาพนะครับ จาก iPhone ของเรานะครับผม โอเค ตัวแรกผ่านครับ สรุปคือเชื่อมต่อได้ครับ เชื่อมต่อกับ iPhone โดยใช้แค่สายสัญญาณของตัว iPhone เองนะครับผม โอเคครับ ต่อไปอุปกรณ์ต่อไปครับ ผมจะต่อกับตัวนี้เลยครับ เอส ดี Card นะครับ ตัว เอส ดี Card จะสามารถต่อกับ iPad ได้ไหม เราไปดูกัน เชื่อมต่อผ่านตัว Card Reader นะครับผม แล้วก็ต่อเข้าไปกับ USB OTG ครับ เป็นตัวแปลงนะ เพื่อเป็น Type-C ครับ ต่อเข้าไป ดูว่า สามารถใช้ได้ไหม โอเค จะเห็นว่ามีไฟล์เกิดขึ้นนะครับ มีไฟล์ข้อมูลเข้ามา เดี๋ยวดูว่าข้างในมีอะไร โอเค ก็จะมีรูปภาพนะครับ ที่ใส่ไว้ในตัว เอส ดี Card นะครับ ก็สามารถเปิดเข้าไปดูรูปได้นะครับผม รูปที่เราถ่ายไว้ หรือว่าบันทึกไว้ในเจ้า เอส ดี Card นะครับ สรุปก็คือใช้ได้นะครับ โอเคครับทุกคน หลังจากที่เราต่อกับเจ้า เอส ดี Card แล้วนะ คราวนี้เรามาลองของใหญ่ดูบ้าง ตัวนี้เลยครับ Hard Disk External ครับผม เจ้า Hard Disk External จะสามารถต่อเข้าไปกับ iPad Pro ได้ไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ Hard Disk ตัวนี้มีความจุอยู่ประมาณ หนึ่งเทราไบต์นะครับ ความจุหนึ่งเทราไบต์กับเจ้า iPad สามารถดาวน์โหลดข้อมูลหรือว่าโอนถ่ายข้อมูลได้หรือไม่ เดี๋ยวเราดูกันครับ ผ่านเจ้าตัว OTG น้อยๆ ตัวนี้ครับ เชื่อมต่อครับ ดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งตัวนี้ข้อมูลค่อนข้างเยอะครับ จะเห็นว่ามีไฟขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการหมุนของมอเตอร์นะครับ ตอนนี้ข้อมูลของเราถูก support เข้ามาในตัว iPad แล้วนะครับ จะเห็นว่าจะโชว์ชื่อไฟล์ขึ้นมาครับ นี่ครับ เข้ามาในไฟล์แล้วก็เข้าไปดูสิ่งที่อยู่ข้างในนะ ก็จะมีรูปภาพอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวดูว่ารูปภาพนี่ครับ สรุปก็คือ ฮาร์ดดิสก์สามารถต่อกับ iPad ได้นะครับผม เดี๋ยวลองดาวน์โหลดรูปดู เลือกรูปที่เราต้องการนะ ผมขอเลือกเป็นรูปอ่าอันนี้กัน แล้วก็แชร์นะครับ แล้วก็บันทึก ไปดูว่ารูปที่ได้ลงมาไหม รูปไหนเอ่ย นี่ครับ ลงมาอยู่ใน iPad ของเราง่ายได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองดูตัวต่อไปครับว่า จะสามารถเชื่อมต่อได้ไหมนะ เมื่อกี้ผมลืมตัวนี้ครับ Flash Drive ครับผม Flash Drive ตัวนี้จะสามารถเชื่อมต่อเข้ากับ iPad ได้ไหมนะครับ ก็ใช้ตัวแปลง OTG เหมือนเดิมครับผม ต่อเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เชื่อมต่อตรงๆอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วมาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรเข้ามาไหม โอเค นี่ครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งชื่อไว้นะครับ จะขึ้นว่า no name ครับผม เข้าไปดูไฟล์ นี่ครับ ก็จะเป็นรูป เดี๋ยวลองโหลดรูปนี้แล้วกัน เลือกครับ อันนี้เลย ลองสี่รูปนะครับ แล้วก็บันทึกสี่ภาพนะครับ อ่ะ ไปแล้ว คราวนี้เรามาดูว่ารูปเข้ามาไหม รูปที่ได้ก็อยู่ไหนเอ่ย มันน่าจะรูป รูปน่าจะซ้ำเยอะครับ เดี๋ยวลองเอารูปที่มันไม่ซ้ำนะ ขอเป็นรูปนี้แล้วกันครับ เลือกรูปนี้ครับ ดอกไม้ โอเค แชร์ แล้วก็บันทึกครับ ไปแล้วครับ แป๊บเดียว รูปที่ได้เป็นรูป รูปอะไรนะ นี่ครับ มาแล้ว เห็นไหม ดาวน์โหลดได้ง่ายครับ แป๊บเดียวเอง โอเค แฟลชไดรฟ์ผ่านครับผม โอเค เมื่อกี้เราได้ต่อเจ้าแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับ ผ่านครับผม คราวนี้จะมาลองกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ดูบ้างนะครับ ว่ามันจะสามารถโอนถ่ายข้อมูลได้ไหมนะครับ เราก็จะเชื่อมต่อเข้าไปกับ ดี เอส แอล อาร์ นะครับผม อ่า เชื่อมต่อข้อมูลเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาสายด้านหนึ่งมาต่อเข้ากับ OTG ตัวนี้ครับ อ่า เหมือนเราดาวน์โหลดข้อมูลลงคอมพิวเตอร์ครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะผ่าน iPad นะ โอเค แล้วก็เปิดกล้องครับ นี่ครับ จะเห็นว่ามีไฟล์ของตัว ดี เอส แอล อาร์ ที่เราเชื่อมต่อนะครับ เข้าไปดูภาพของเรา จะเห็นว่าไฟล์ภาพของเรานะครับ ที่มีการถ่ายไว้ในกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะประมวลผลนะครับ เนี่ยไฟกระพริบกระพริบ นี่ครับ ใช้เวลาประมวลผลเห็นไหมครับ ตัวเลขกำลังไล่วิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าการนำเข้าจากกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เข้ามา iPad ก็สามารถทำได้ครับผม โอเคครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เรามาลองดูว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในออฟฟิศของเรานะ สามารถเชื่อมต่อได้ไหม ตอนนี้ผมจะใช้ตัวเมาส์ที่มีสายนะครับ เชื่อมต่อเข้ากับ iPad เผื่อฉุกเฉินเราต้องใช้เมาส์นะครับผม มันสามารถเชื่อมต่อได้ไหม โอเค ใช้ได้ไหมครับ เมาส์ของเราสามารถใช้ได้ครับ เห็นไหม เดี๋ยวลองคลิกให้ดูสักอันหนึ่งก่อนก็ได้ โอเค เห็นไหมครับ เราก็สามารถคลิกได้ เลือกได้ เลื่อนไปเลื่อนมาได้ปกติครับ นี่ครับ สามารถใช้ลูกกลิ้งได้ปกติเลยครับ นี่ครับ สองเราเล่าเรื่องครับผม โอเคครับ นี่ครับ คลิกได้เหมือนในคอมเลยครับ เมาส์ก็สามารถใช้ได้ครับผม โอเค อ่ะ เมาส์ผ่านไปแล้ว คราวนี้ลองมาใช้คีย์บอร์ดดูบ้าง จะดูว่าก่อนหน้านี้ผมเคยพาใช้คีย์บอร์ดที่เป็น wireless ไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาลองใช้คีย์บอร์ดที่เป็นสายแบบนี้บ้างนะครับ สาย ยู เอส บี จะสามารถเชื่อมต่อได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดโน้ตรอไว้ก่อนเลยครับ เชื่อมต่อเข้าไปเหมือนเดิม ผ่านตัว USB OTG ครับ เชื่อมต่อไปเลยครับ อ่า ต่อเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปเลยเลยครับ สามารถคีย์ได้ปกติครับ เปลี่ยนภาษาก็ได้นะครับ โอเค เจ้าตัวคีย์บอร์ดสามารถใช้ได้ครับผม โอเคครับผม ผมหมดอุปกรณ์ที่จะใช้ในการต่อวันนี้แล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน อ่ะ โอเคทุกคน เมื่อกี้ผมก็ได้พาทุกคนไปไขข้อข้องใจแล้วนะครับ ว่าเจ้า iPad ของเราเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมมีไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ iPhone กับ iPad ก็สามารถโอนถ่ายข้อมูลกันได้นะครับผม แต่ปกติแล้วอุปกรณ์ที่เป็น iOS เองเราจะใช้ AirDrop นะครับ ซึ่งจะเป็นการโอนข้อมูลแบบไร้สายครับ ก็จะสะดวกอยู่แล้ว แต่ว่าผมมาทดลองให้ดูว่า โดยการที่เราผ่านเจ้าตัว โอ ที จี ตัวเนี้ยมันสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ มันก็สามารถตอบโจทย์นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น SD Card Flash Drive นะครับ หรือว่า Hard Disk ที่มีความจุถึงหนึ่งเทราไบต์นะครับ เจ้า โอ ที จี ตัวเนี้ยก็เอาอยู่ครับ สามารถดาวน์โหลดข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์ที่มีความจุหนึ่งเทราไบต์ได้นะครับ เมาส์ คีย์บอร์ด เราก็สามารถใช้ผ่าน USB OTG ตัวนี้ได้นะครับผม ผมไม่ได้ทดลองให้ดูนะครับว่าเมาส์กับคีย์บอร์ดตัวเนี้ยถ้าเรามีการขยายตัว USB เนี่ยให้ออกมาเป็น สี่ พอร์ต ก็จะสามารถใช้คู่กันได้เลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ทดลองให้ดู อ่า ลืมบอกไปนะครับ USB on the go หรือ โอ ที จี ตัวนี้ครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับผม ผมได้มาในราคา ห้าสิบแปด บาทนะครับผม ค่าส่งฟรีนะครับ เนี่ยครับ ตัว ห้าสิบแปด บาท สามารถโอนถ่ายข้อมูลทุกอย่างเข้าไปใน iPad หรือว่าถ่ายโอนข้อมูลจาก iPad ออกมาได้โดยง่ายดายนะครับผม วันนี้ผมก็ไขข้อข้องใจให้ทุกคนแล้ว ไขข้อข้องใจให้ตัวผมเอง ยังไงก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ สองเราเล่าเรื่องครับผม เดี๋ยวถ้ามีประสบการณ์อะไรดีๆ หรือว่ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวผมมานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับผมที่รับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ